วันนี้เล่ก็มา ไลฟ์สด ตรงที่ ดงป่าผักขมที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยเห็นมานะครับผมเขียวๆเนี่ยคือดงผักขมเลยนะครับผม ต้นไม่ใหญ่นะครับผมต้นไม่ใหญ่ ต้นกำลัง น่าทาน เป็นดงผักขมที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมมาดูบรรยากาศบ้านๆนะครับผม มาดูบรรยากาศบ้านๆกันนะครับผมว่าจะสวยขนาดไหน ดูบรรยากาศสวยๆนะครับผม ดูบรรยากาศบ้านๆที่สวยนะครับผมที่ที่หลังบ้านนะ ที่หลังบ้านเล่ที่เล่เคยมาถ่ายนะครับผม ก็นี่คือดงผักขมเลยนะครับผมเขียวๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับผมผักขมหมดเลยนะ ผักขมหมดเลยนะครับผมก็มาฝากด้วยนะครับผมฝากดูด้วย ดงผักขม ดงผักขมนะครับผมทานแล้วจะเป็นบ๊อบอายเลยนะครับผม แข็งแรงนะครับผมดงผักขม เข้าไปดูใกล้ๆเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับดงผักขม นะครับผมเนี่ย ผักขมทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ยเขียวๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันต้นประมาณนี้นะครับผมกำลังน่าทาน เป็นเขียวๆนี่คือป่าผักขมทั้งนั้นนะครับผมเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับผมเนี่ย กำลังสวยกำลังตัวต้นเล็กๆนะครับผมเขียวๆที่เห็นอยู่นะครับผมกลางทุ่งกลางเนี่ยคือป่าผักขมเลยนะครับผม เขียวๆไม่ใช่อะไรนะครับผมเป็นผักขมนะครับผม เป็นผักขมเลยนะครับผมที่เขียวๆที่เห็นนะครับผม เป็นผักขมทั้งนั้นนะครับผมเลยพามาดูบรรยากาศเช้าๆบ้านเฮาเนาะ นี่คือป่าผักขมเลยนะครับผม เยอะมากนะครับผมเลยก็มาก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับผม เป็นดงผักขมที่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผม เป็นที่ที่ค่อนข้างจะสวยงามที่หนึ่งนะครับผมนู่นที่ต้นใหญ่คือต้นต้นยางนะครับผมต้นยาง น่าจะอายุน่าจะเป็นร้อยปีนะครับผมต้นยาง แถวนี้นะครับยังมีต้นยางที่สภาพค่อนข้างจะสวย เขียวๆยิ่งไม่ก็ผักขมเหมือนกันนะครับเขียวๆที่เห็นอยู่นี่ครับผมแถวนี้คือผักขมนะครับผม คือผักขมบรรยากาศบ้านๆเนาะ บรรยากาศบ้านๆเรานะครับผมนี่ดงผักขมนะครับผม นี่คือผักขมนะครับที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็คือผักขมทั้งนั้นนะครับผม กำลังน่าทานนะครับผม เนี่ยผักขมนะครับผม ต้นขนาดนี้กำลังเขียวๆกำลังน่าทานเลยนะครับผมนี่ผักขมนะครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผมนี่นะครับผมกำลังน่าทานเลยนะครับผมผักขมแบบนี้นะครับผม กำลังน่าทานนะครับผม พามาดูผักโขมเนาะ มาดามสุสวัสดีครับผมพามาดูผักโขมนะครับผม กำลังน่าทานเนาะแบบบ้านๆเนาะ กำลังน่าทานนะจะเดินเข้าไป ถ่ายให้ดูนะครับผมผักโขมนะครับผม เนี่ยกำลังน่าทานเลยนะครับผมผักโขมเนาะ